สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านคนดู EP ที่ 4 กันนะคะ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแล้วนะ วันนี้มีทั้งหมด 5 สิ่งก่อสร้างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีของใครบ้าง ก็สิ่งก่อสร้างแรกนะคะ เป็นร้านไก่ย่างของน้องพิมมี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จะบอกว่าร้านน่ารักมากๆนะคะ ด้านบนมีไอคอนรูปไก่อยู่ด้วย นี่ก็มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะ <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะน้องพิมมี่ อันนี้ น่าจะตั้งใจสร้างมากๆนะคะ น่ารักค่ะ นี่นะร้านไก่ย่าง น่ากิน <laughs> ต่อไปนะคะเป็นสิ่งก่อสร้างของน้องเอ๋ยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี้เป็นร้านขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ จะบอกว่าความคิดดีมากๆเลยนะคะ น้องเอ๋ย เดี๋ยวขอลอกเลียน <laughs> น่ารักมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราว่าเราจะสร้างแบบนี้บ้างนะ น่ารักมากๆเลยค่ะน้องเอ๋ย คือความคิดดีอ่ะ มีเฟรนช์ฟรายด้วย สวยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไป คาเฟ่แมวของพี่โล้นกันนะคะ ทุกคน อายุตั้ง25เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เป็นคาเฟ่แมวสีม่วงสีสันสวยงามมาก อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ คาเฟ่แมว นี่ก็เป็นจุดสั่งอาหารรับอาหารนะคะ ดีงาม ใหญ่มากนะคะ จะบอกว่าคาเฟ่แมวใหญ่มาก ก็สวยมากๆเลยค่ะ น่ารัก ต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปบ้านชนบทของน้องออมสินกันค่ะ ก็เป็นบ้านชนบทที่ชนบทมากๆนะคะ เป็นบ้านแบบต่างจังหวัดอะตรงนี้คือเราชอบมากๆเลยนะคะ มีเห็ดด้วย ข้างในบ้านก็คือสวยงามมากเลยค่ะ น้องออมสินคือจะบอกว่าสร้างได้เท่านี้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ เราชอบแบบนี้นะ นี่นะ สวย อุ๊ย ชนบทจริง <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารัก ต่อไปนะคะ หลังสุดท้ายแล้วก็คือบ้านของเก้ากี้คนเดิมนั่นเองนะคะ ไปดูบ้านของก้าวกัน ก็น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็รู้แหละว่าเพิ่งหัดสร้างใช่ไหม ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ จะบอกว่าคลิปอาจจะสั้นนิดนึงขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็ส่งกันมาอีกได้นะคะ เดี๋ยวทำให้เนาะ นี่น่ารักมากๆเลยอ่ะ คือเป็นบ้านกระทัดรัดน่ารักอยู่คนเดียวไง อะไรประมาณนี้นะคะ น่ารัก